สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับวันนี้เจอกับผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่เก้าสิงหาคมสองห้าหกแปดนะครับ จะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการมวยตู้นะครับไปเริ่มที่รายการแรกนะครับรายการศึกเจ้ามวยไทยที่อ้อมน้อยทางช่องสามนะครับก็ มาตอนเที่ยงสิบห้านะครับคู่ที่หนึ่งนะครับ ณรงค์ฤทธิ์สพรชัยนะครับวันนี้เจอกับณรงค์ฤทธิ์ลูกกรมหลวงนะครับณรงค์ฤทธิ์เจอณรงค์ฤทธิ์นะครับณรงค์ฤทธิ์สพรชัยนี่มวยจากบุรีรัมย์นะครับก็ซ้อมฮอนเนอร์มวยไทยที่จังหวัดกระบี่นะครับผลงานไฟล่าสุดชนะน็อกยกที่สี่เจ้าเชิดชัยมาขณะที่คู่ชกนะครับณรงค์ฤทธิ์ลูกกรมหลวงนะครับก็มวยจากสุราษฎร์นะครับก็ประเภทมวยครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีนะครับไฟล่าสุดเนี่ยก็ชนะเจ้าฤทธิ์นาคานะครับคู่นี้ชอบไปที่ณรงค์ฤทธิ์ ณรงค์ฤทธิ์สพรชัยนะครับและก็คู่ที่สองนะครับก็เป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่เจ็ดนะครับก้านรงค์พันพินิจนะครับวันนี้เจอกับเดชอนันต์วอเวียงสะนะครับก้านรงค์มวยจากชุมพรนะครับซ้อมเกียรติฟูเฟื่องที่สุราษฎร์ธานีนะครับก็ประเภทมวยฝีมือนะครับวงในปั้มล็อกลัดตีแข็งแรงนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยชนะเจ้าดาวแดงมาขณะที่คู่ชกนะครับ เดชอนันต์นะครับน้องชายของเจ้าก้องชัยวัฒน์นะครับมวยจากสุราษฎร์นะครับซ้อมสอสมหมายนะครับประเภทมวยซ้ายครบเครื่องนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้ากล้านรงค์นะครับและก็คู่เอกนะครับเป็นการเจอกันของแป๊ะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์นะครับ วันนี้ต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์นะครับให้กับเจ้าเพชรแสนคมนะครับชกหนึ่งร้อยสิบเก้าต่อหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเจ้าแป๊ะยิ้มเนี่ยมวยจากนครศรีนะครับก็ประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับขณะที่เพชรแสนคมนี่มวยจากบึงกาฬนะครับก็ประเภทมวยขวาครบเครื่องนะครับแต่ว่ามาแทนได้น้ำหนักปอนด์หนึ่งนะครับคู่นี้ยังชอบไปที่เจ้าแป๊ะยิ้มนะครับถึงแม้จะต่อน้ำหนักก็ตามนะครับและก็คู่ที่สี่นะครับหลังคู่เอกนะครับ เก้า พี เค แสนชัยนะครับหรือว่าเจ้ามงคลมงคลเพชรสอมงคลการช่างเดิมนะครับ วันนี้เจอกับเจ้าซุปเปอร์แบงค์จอลลี่ยิมนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเก้า พี เค แสนชัยนะครับมวยชอบช่องสามนะครับชอบแปะยิ้มนะครับแปะยิ้มแล้วก็เจ้ากล้านรงค์นะครับแปะยิ้มแล้วก็กล้านรงค์นะครับส่วนรายการที่สองนะครับเป็นรายการศึก พี พี ที วี เกียรติเพชรนะครับทางช่อง พี พี ที วี สามสิบหกนะครับมาตอนบ่ายสองครึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับแกล่งโรงเรียนรัฐวินิตบางแก้วครับเจอกับวังไพรรถสวยจ่าเจตนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าวังไพรนะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับขุนโด่งสอแสนลักษณ์นะครับเจอกับเจ้าเลิฟอินภูทานรีสอร์ทนะครับ ขุนโด่งนี่มวยจากสงขลานะครับซ้อมสอพงอมรนะครับอยู่กับทีมงานพี่มรผักสดนะครับผลงานไฟล่าสุดแพ้ ที เค โอ ยกที่สามนะครับเจ้าศิวนาถขณะที่เลิฟอินนะครับเลิฟอินเนี่ยผลงานไฟล่าสุดนะครับก็แพ้น็อกเจ้าเจียนเปาโลนะครับนักชกจากประเทศอิตาลีนะครับคู่นี้ชอบไปที่ขุนโด่งนะครับและก็คู่รองครับฟ้ามงคลสอโชคมีชัยนะครับเจอกับยอดมงคลปอเพชรไข่แก้วนะครับ ฟ้ามงคลเนี่ยมวยจากสงขลานะครับซ้อมสอโชคมีชัยนะครับก็ประเภทมวยเข่านะครับ ผลงานไฟล่าสุดชนะน็อกเจ้ายอดชนะศึกนะครับขณะที่คู่ชกนะครับยอดมงคลนะครับมวยจากชุมพรนะครับซ้อมปอเพชรไข่แก้วที่ประจวบก็ประเภทมวยขวานะครับเตะหนักต่อยแรงนะครับเจาะยางขว้างกระจกนะครับผลงานไฟล่าสุดก็ชนะเจ้าคมเกียรตินะครับคู่นี้ชอบไปที่ยอดมงคลนะครับและก็คู่เอกนะครับเป็นการเจอกันของธีรเดชช้างนครศรีนะครับธีรเดช ช้างนครศรีนะครับเจอกับเพชรแสนสุขชวดบางแสนนะครับธีรเดชเจอกับเพชรแสนสุขนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าธีรเดชนะครับธีรเดชช้างนครศรีนะครับมวยชอบรายการศึก พี พี ที วี เกียรติเพชรนะครับ ชอบธีรเดชนะครับและก็ยอดมงคลนะครับธีรเดชและก็ยอดมงคลนะครับ ส่วนรายการช่วงเย็นนะครับอีกหนึ่งรายการนะครับรายการศึกจิตเมืองนนท์นะครับไปดูคู่รองกับคู่เอกเลยแล้วกันนะครับ ไปดูคู่รองนะครับโชคชัยชาญแจ็คกี้ยิมนะครับเจอกับเกียรติคุณ ที เอส บ้านไม้มวยไทยนะครับ โชคชัยชาญนี่มวยจากกาฬสินธุ์นะครับซ้อมแจ็คกี้ยิมที่สกลนครนะครับก็ประเภทมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นนะครับขณะที่เกียรติคุณนะครับมวยจากบุรีรัมย์นะครับก็ประเภทมวยบูนะครับคู่นี้ชอบไปที่โชคชัยชาญนะครับและก็คู่เอกนะครับเป็นการเจอกันของจงอางศึกสอเทพพิทักษ์นะครับวันนี้เจอกับเพชรผาเด่นจิตเมืองนนท์นะครับจงอางศึกมวยหนองบัวนะครับซ้อมสอเทพพิทักษ์นะครับก็ประเภทมวยขวานะครับวงในมีลูกขวางหน้าดันแทงครับขณะที่ เพชรผาเด่นนะครับมวยจากอุดรนะครับซ้อมจิตเมืองนนท์นะครับก็ประเภทมวยไฟเตอร์นะครับสูงยาวนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรผาเด่นนะครับมวยชอบรายการศึกจิตเมืองนนท์นะครับเพชรผาเด่นนะครับ และก็เจ้าโชคชัยชาญนะครับนี่คือมวยชอบวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ